เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราทุกคนก็สามารถเลือกที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ ตามใจตัวเองที่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตและครอบครัวต่อไป สวัสดีครับ ทรงศักดิ์เฉลิมฤทธิ์หรือเอ็มนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับก็จบการศึกษานะครับ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาไทยคดีศึกษา ครับก็มีความสนใจนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับ เนื่องจากว่าอาชีพนี้นะครับก็เป็นอาชีพที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ ซึ่งผมเองนะครับก็เป็นคนบ้านหาดสะเหลาตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็มีภูมิลำเนาบ้านเกิดนะครับ อยู่ที่ชนบทนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ทำเกษตรนะครับ เป็นอาชีพหลักของแต่ละครอบครัวใครว่าเกษตรไม่มีความสุข ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากบุญกรรม แต่เกิดจากการลงมือทำด้วยตัวเอง เพราะว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ไม่มีวันเกษียณสำหรับสวนสืบสานแห่งนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้นำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของการทำเกษตรกรรม มีการนำภูมิปัญญาของชาวบ้าน ภูมิปัญญาของท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการสร้างความสมดุลทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำเกษตรผสมผสานต่างๆนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเราและกับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ทางสวนสืบสานเองก็ยินดีนะครับที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดประสบการณ์และมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ชีวิตในชนบทแห่งนี้นะครับ พร้อมกันร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของเกษตรสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงที่ยั่งยืนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความคาดหวังให้กับทุกคนในครอบครัวและสังคมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การใช้ชีวิตอยู่กับสภาพของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก็หาได้จากอาชีพเกษตรกรรมเหล่านี้ และเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีความคาดหวังที่อยากจะมาใช้ชีวิตแบบนี้อยู่กับอาชีพเกษตรกรรมนะครับ สวนสืบสานแห่งนี้ ยินดีนะครับที่จะให้ข้อแลกเปลี่ยนให้ประสบการณ์ ถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ให้กับทุกท่านที่มีความสนใจนะครับ อย่างไม่มีข้อแม้อย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วเรามาพบกันนะครับกับอาชีพเกษตรกรรมที่ทุกคนใฝ่ฝัน สวัสดีครับ